ไอ้เชี่ยคือเมียผมไม่อยู่เว้ย ปีใหม่แม่งกลับบ้าน ผมก็เลยไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาสอนทุกคน เอาชีวิตรอด ใน Minecraft คืนแรก เดี๋ยวสอนคุณไม่ต้องหาไกด์ถ้าเกิดสร้างโลกใหม่คุณก็ต้องรีบไปหาไม้ ถ้าเกิดเจอหมานี่ไม่ใช่หมาร้าย คุณต้องรีบให้กระดูกก่อนมันจะกัดที่ขาซ้าย หลังจากนั้นคุณก็ต้องรีบขุดหินขุดถ่าน ถ้าเกิดเจอกระดูกก็ให้เอาหมัดไปอุดปาก ถ้าเจอตัวสีเขียว อย่าใกล้มันเด็ดขาด เพราะมันจะตู้ตามคุณจนเป็นคดีที่อุกอาจ ใช้เวลาไม่นานตอนนี้ก็ใกล้จะหมดวัน ต้องลำบากแน่ๆถ้าคุณไม่มีเตียง ที่ผมสอนนี่คุณจดยัง เพราะการเอาตัวรอดในเกมเกมนี้มันไม่มีเรียน โอเค คืนนี้ต้องมีดาบ ถ้าคุณไม่มีดาบเดี๋ยวคุณก็ต้องตาย <laughs> กินเนื้อที่มีสาบ ถ้าเกิดคุณติดพิษอ่ะ ไม่ต้องโชคดีมากที่ผมมีบ้านดิน ไม่ต้องมีประตูแต่ว่าต้องขุดรู ไม่ต้องกลัวหรอกตัวข้างล่างยิง ข้างหลังมันควรมีแร่ให้ลองไปขุดดู แค่นี้ผ่านได้และคืนแรกขยะในช่องเก็บของบอกเลย อย่าลืมแยก save ไว้ ไม่ลืมแน่ แต่บอกน้องๆหนูๆว่าอย่าเล่นเกมจนลืมแม่ <laughs>